อ่าสวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาช่วงเช้าเหมือนเดิมนะฮะ มาจัดให้อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทอง นั่งพานหลวงพ่อทองนะครับ มาดูรายการนี้นะฮะ เป็นรุ่น นั่งพานเจริญพรนะฮะหลวงพ่อทอง ครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีวัดบ้านไร่อีกหนึ่งรายการแนะนำเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมรายการสวยๆแนะนำให้เก็บแนะนำให้เช่าหาแนะนำให้บูชาพาราบอกเบาเบาพาราแค่หลักร้อยนะฮะ ทองแดงมันปูรายการนี้บอกเลยว่า สวยวับจับใจเจริญพรปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่นะโอ้โห ดูด้านหลังกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยพลิกดูด้านหลังกันนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยพลิกดูด้านหน้ากันเบอร์เบอร์นะพี่นะ <coughs> ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนโอ้โหดู ดูรอยตัดฉีดขีกนะฮะ ดูขอบกันไปก่อน ไปทีละนิดละนิดใจร่มๆกันนะฮะ หาสาระไม่ได้ก็ผมนี่แหละครับพี่น้องดูจมูกลอยๆนะฮะ ดูให้ถูกอกถูกใจชอบรายการไหนทักได้เลยนะฮะยินดีแบ่งปันทุกรายการและเลขโค้ดรันนัมเบอร์ สามสี่สี่แปดครับโอ้โหนึกว่าสามแล้วก็สี่สี่สี่ที่ไหนได้สามสี่สี่แปดโอ้โหสวยมากพี่ สวยจริงๆสวยแท้แน่นอนอ๋อ รายการนี้ดู ดู รายการนั่งพานหลวงพ่อทองหกรอบอายุเจ็ดสิบสองปีรายการนี้คือทองแดงมันปูนะฮะ จมูกร้อยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะรายการนี้สวยมาก ดู ดูรอยปั๊มลึกๆดู ชอบแบบนี้แล้วก็ชอบแบบนี้นะฮะโอ้โห สวยแท้แน่นอนนะฮะการันตี แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แท้ ยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เอาตังค์พี่น้องมานะฮะถ้าไม่แท้นะฮะ กระดิ่งเรียกทรัพย์กระดิ่งดิ้งดังกระดิ่งคู่บารมี โอ้โหดูตัวหนังสือเป็นแท่งๆคมๆ ผิวตึงๆนะฮะ เหรียญไม่บวม สวยมากนะฮะ อีกหนึ่งรายการแนะนำนะฮะเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมรายการนี้เป็นปีหกสี่นะฮะ ปีหกสี่ ออกวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาโคราชกันเองบทเกรงใจกันรักนะฮะพี่น้องนะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะฮะสายหลวงพ่อคูณก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ มาได้รับชมอีกหนึ่งรายการสวยๆเป็นรายการแนะนำนะฮะรายการแนะนำสวยๆพระใหม่ยอดนิยมน่าเก็บน่าเช่าหาน่าบูชานะฮะ ก็อีกหนึ่งรายการจบไปรายการสวยๆแบบนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พรีเซนเตอร์คนนี้ด้วยนะฮะผมว่าอีกไม่นานเนี่ย เขาเรียกอะไรสปอนเซอร์กล้องต้องเข้ามาแล้วเพราะกล้องผมไม่ค่อยจะดีนะฮะสปอนเซอร์ท่านสปอนเซอร์ท่านไหน มีกล้องราคาดีๆคุณภาพดีๆมาให้ผม รีวิวผมยินดีนะครับ <coughs> โอ้โห จงจะเช้าแบบนี้ feel ไม่ค่อยจะมานะพี่นะ อ่ะไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ